นะวันนี้เรามาเจอกันในค <c oughs> ลิปตัดไปนะครับก็คือการเคลื่อนไหวประกอบเพลงการแปรกระบวนการประกอบเพลงม์ทนะครับการเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะครับซึ่งเมื่อตอนปอ .5 นี่เราได้เรียนเรื่องการเคลื่อนไหวประกอบเพลงก็คือเพลงเราสู้ นะครับซึงเราใช้ท่าทางในการประกอบเพลงนะครับนะแต่พอขึ้นมาโปรโกนี่ก็ให้เราใช้จังหวะนะการเคลื่อนเคลื่อนไหวประกอบเพลงใช้จังหวะในการยำเท้านะยำเท้าหรือว่าการซอยเท้านะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วการเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะครับเขาจะใช้กับนะเพลงอะไรได้บ้าง นะและมีการเดินแปลกระบวนอย่างไรนะครับไอ้นี้มันอยู่ที่ไอเดียความคิดของแต่ละคนนะว่าเราจะใช้เพลงมาร์ใช้เพลงอะไรก็แล้วแต่นะเอามาใช้ในการแปลกระบวนนะอาจจะใช้หลายๆรูปแบบนะการแปลกระบวนนะอยู่ที่ความพร้อมนะของผู้ฝึก นะความรู้นะความพร้อมเพยงนะครับเพราะนั้นนะการเคลื่อนไหวนะของการการเคลื่อนไหวประกอบเพลงเนี่ยนะเรามาดูที่การแปลกระบวนนะของเราเออกแบบง่ายๆนะออกแบบง่บยงายๆก็ตนะ้องการอะไรนะการแปลกระบวนประกอบเพลงมาร์สนะครับเป็นการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลงนะทำให้เกิดความสนุกสนานนะฝึกความมีระเบียบวินัยในตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นการแปรกระบวนถ้าเรามาพูดถึงความมีระเบียบวิในัยในตนเองนั่นหมายความว่าทุกคนจะต้องรู้ว่าตัวเองต้องทําอะไรนะนั่นคือระเบียบวิในัยในตนเองนะซึ่งเพลงมร์ที่นิยมนํามาใช้นะในการแปลกระบวนนะเช่นรักเมืองไทยนะรักเมืองไทยเพลงกล่าวกีฬานะรักเมืองไทยเราก็น่าจะได้เรียนมาแล้วในวิชาหน้าตดศินป์หรือว่าดนตรีนะครับ นะส่วนเพลงกาวกีฬาเนี่ยนะหลายคนนะเคยได้ยินได้ฟังแต่ไม่รู้ว่ามือมันคือเพลงอะไรนะครับเดี๋ยวพอเราเรียนปับ๊บเอาทุกคน้แล้วอ๋อนี่นี่นี่น,น,นี่นี่เองนะคือเพลงกาวกีฬานะครับเ,เราจะมาดูนะครับนะก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องเพลงต่างๆนะตอนนี้ให้เราดู นะเพราะว่าเพลงกล่าวกีฬาตอนนี้นะหลายคนนะได้นำเอาเพลงกล่าวกีฬามาร้องนะใส่จังหวะทำนองเร็วมั่งช้ามั่งนะเยอะแยะมากมายแต่ที่ให้เราฝึกนะที่ให้เราฝึกก็คือจะต้องเป็นเนื้อร้องของเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีนะเนื้อร้องของเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี นะหรือว่าสนันเทพอัศดินณอยุธยานะหรือเรียกอีกอย่างว่าครูเทพนะทำนองเพลงก็คือกราวนอกนะครับนักเรียนจะต้องเวลานักเรียนไปเปิดฟังเพลงเวลานักเรียนฝึกนะนักเรียนจะต้องเอาเนื้อร้องของเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีนะหรือว่าสนันเทพอศดินณอยุธยาหรือครูเทพนี่แหละนะจะต้องเอาเพลงนี้แล้วก็ทานองกราวนอกด้วย นะเพราะนั้นเพลงนี้มีหลากหลายคนร้องมีหลากหลายคนนำไปปรับปรุงแต่งนะเพื่อเกิดความคึกคักสนุกสานานน่าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพราะนั้นย้ำว่าจะต้องเป็นของเจ้าประยาธรรม,มาจักมนสีเท่านั้นนะครับนะเนื้อเพลงนะครับพวกเราสามารถเปิดเข้าดูได้ใน YouTube ต่างๆนะใน u t u b e นะใน Google อะไรก็มีนะครับนะ <c oughs> มันจะมีอยู่นะครับนะเพราะนั้นนะครับเพลงกลาวกีฬานะครับร้องไม่ยากนะร้องไม่ยากนะแต่พวกเราจะต้องฟังนะฟังบ่อยๆนะฟังบ่อยๆนะฟังบ่อยๆนะมันจึงจะเกิดการซึมเข้ามาแล้วเราจะร้องได้ นะพีพี่เราที่เคยเรียนมาก็นะอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ร้องได้แล้วมันมีจุดที่จะจับอยู่นิดเดียวนะจุดที่จะจับอยู่นิดเดียวก็คือหลังจากสร้อยนะหลังจากสร้อยของมันก็คืออึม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 กีฬากีฬาปัญญาวิเศษห้าให้ห้าให้กีฬากีฬาปัญญาวิเศษนะแกกองกีฬาตั้งนเยเป็นคนนะผลของการฝึกตน เล่นกีฬา,าคนละนะหลังจากตรงนี้แหละเราต้องจำไม่ได้ว่าพอหลังจากตรงนี้ปั๊บเราต้องมาขึ้นที่คําว่าร่างกายกํายําลาเลิศน,นะและหลังจากนั้นพอจบระยย่อระยย่อใครนะมันจะก็จะมาขึ้นสร้อยอีกนะพอขึ้นสร้อยอีกพอขึ้นสร้อยอีกเราก็จะมาต่อที่ใจคอมันคงทรงศักร,รู้จักทีนี้ทีไรนักเรียน สิ่งสำคัญก็คือนักเรียนต้องจำไม่ได้หลังจากส้อยขึ้นด้วยคําว่าใจขึ้นด้วยคําว่าไม่นะนั่นคือหลังจากที่จบส้อยน,นักเรียนต้องเรียงลําดับให้ได้นะใจไม่นะนักเรียนจำไม่ดีนะลูกนะะแล้วก็เล่นรวมกําลังกันทั้งพวกสุดท้ายก็คือเล่นนั่นคือวิธีการจําง,ง่ายๆของเพลงนี้นะครับนะ เพราะนั้นคิดว่านักเรียนน่าจะร้องเพลงได้สิ่งที่ยากกว่านี้นะสิ่งที่ยากของเรื่องนี้ก็คือนักเรียนจําเพลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาสอบถ้าสอบจริงๆเราครูจะไม่ไม่เปิดเพลงให้ให้พวกเราร้องเพลงกันเองแล้วก็ปฏิบัติสอบนะครับเอาเราไปดูวิธีการปฏิบัตินะวิธีการปฏิบัตินะนะวิธีการไปกระบวนกานะของเพลงมาก,ก็คือยกของให้สูงแก่งแขนแขงหน้านะา หน้าหลังแล้วนะก็คือการซอยเท้าธรรมดาั่นเองแล้วนะถ้าเราอ่านนะบางทีมันอาจจะทําให้เรายากนะแต่ว,ว่าเวลาซอยเท้าสิ่งสาคัญก็คือต้องยกเข่าขึ้นหน้านะไม่ยกเท้าขึ้นหลังและเข่าชี้ลงล่างไม่เอานะครับนะเห็นไหมมันจะสลับไปเรื่อยๆเห็นะไหมเท้าเข่าก็จะขึ้นมา้างหน้านะสลับเท้านะก็คือทําเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักอย่างแรกก็คือฟังเพลงแล้วซอยเท้าให้เข้ากับจังหวะถ้าทุกคนซอยเท้าเข้ากับเข้ากับจังหวะได้นะการแปลกระวนก็ไม่ยากนะการแปลกระวนนะเราง่ายๆเลยนะเพราะว่าตอนที่อยู่ป .5 นะครูครูจะฝึกนักเรียนมาเหมือนกับการแปลกระวนนะในเพลงนี้นะก็คือจาก1เป็น2จาก2เป็น4นะจาก4ไม่มี8นะครับนะ เราไปดูครับต่อไปนะการแปกระบวนจากแถวตอนเรียงหนึ่งนะเป็นแถวตอนเรียงสองและนี่เราเรียนวิชาพละมาแล้วตอนที่ครูสอนนะตอนปอ .5 ก็คือนักเรียนเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งนะหันหน้าไปทางเดียวกันนะแล้วก็ซอยเท้าตามจังหวะเพลงนะและก็หลังจากนั้นกําหนดตนําแหน่งนะาหน้าที่ของแต่ละคนนะกำหนดที่หมายนะสำหรับการกลับตัวนะเพราะนั้นนั่นหมายความว่า เราจะเดินไปข้างหน้าพร้อมกันทั้งแถวและก็ซอยเท้าเหมือนกันซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายไปเหมือนกันและหลังจากนั้นพอไปถึงจุดหมายปับ๊บนะก็เราจะแยกนะเห็นไหมแยกกลับไปทางซ้ายแยกกลับไปทางขวาแยกกลับไปทางซ้ายแยกกลับไปทางขวาก็เหมือนกับเราแตกแถวจาก1นเป็นสนั่นเอง นะครับนี่คือรูปภาพของมันนะที่ลูกศรของมันนั่นคือจุดนัดหมายหรือว่าจุดกลับตัวนะพอไปถึงตรงนั้นปั๊บมันจะมีจุดกลับตัวนะจุดกลับตัวเพราะนั้นคนที่1เลี้ยวออกมาทางด้านซ้ายคนที่2เลี้ยวออกมาทางด้านขวาคนที่3ามก็ไปซ้ายคนที่4ออกมาทางด้านขวาทําอย่างนี้ไปจนครบหมดทุกคนและเลี้ยวกลับไปทางด้านหลังมันก็จะได้เป็น2แถวตอนเหมือนกับในลูกศรสีดานะครับเหมืนอนลูกศรสีดํา นะอ่าต่อไปเราจะไปดูต่อนี่ว่าการไปขบวนจากแถวตอนเรียงสองเป็นแถวตอนเรียงสี่อ้น,นี่ง่ายเลยนะเราปฏิบัติทุกคาบที่เรียนพระเมื่อตอนปเ <c oughs> มื่อตอนปห้านะครับนะเพราะนั้นจากแถวตอนเรียงสองนะไอ้คนที่สองที่สี่และที่หกแหมเราะองอ่ววานอย่างเงี้ยอ่านแล้วดูยากนะของแต่ละแถวเดินไปอยู่ระหว่างแถวให้ได้ระดับเดียวกันกับคนที่หนึ่งสองหนึ่งสามห้าเจ็ด เนะห็นไหมถ้าเราฟังอย่างงี้โอ้ยมันยากอะไรคืออะไรนะต้องรักษาดับแถวนรนะยะเคียงให้ตรงนะคนที่ยืนอยู่กับที่ให้ซอยเท้าอยู่กับที่ตามจังหวะเพลงเอาไปดูกันเดี๋ยวครูจะอธิบายที่ภาพนะเห็นไหมมันจะง่ายกว่าเยอะนะครับมันจะง่ายกว่าเยอะถ้าดูที่ภาพนะเมื่อกี้จากหนึ่งเป็นสองก็คือได้แถวนี้หนึ่งแถว นะแถวหนึ่งสองสามสี่าเจ็ดแปดนี่หนึ่งแถวแล้วก็แถวหนึ่งสองสามสี่าเจ็ดแปดแถวล่างนี่อีกหนึ่งแถวนะครับพอหลังจากนั้นปั๊บไอ้นี่เขาไม่ใช้วิธีการเดินเขาใช้วิธีการอยู่กับที่นะอยู่กับที่นะเพราะนั้นเมื่ออยู่กับที่คนที่เดินก็คือคนที่สองคนที่สี่คนที่หกคนที่แปดเท่านั้นที่จะต้องเดินออกมาตรงกลางนะนั่นหมายความว่าสรุปสรุปว่า หนึ่งคนยืนอยู่กับที่หนึ่งคนเดินออกหนึ่งคนยืนอยู่กับที่หนึ่งคนเดินออกหนึ่งคนอยู่ที่หนึ่งคนเดินออกนะหนึ่งคนยืนอยู่ที่หนึ่งคนเดินออกนะมันก็จะได้เป็นสี่แถวตอนนะมันก็จะได้เป็นสี่แถวตอนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เลขสองเลขสี่เลขหกเลขแปดเข้าไปอยู่ตรงกลางหมดแล้วเพราะนั้นแถวที่เราดูตอนนี้ก็คือแถวแถวเจ็ดแถวห้าแถวสามแถวหนึ่งได้ไหม ระยะเคียงคำว่าระยะเคียงนี่ระยะต่อระยะต่อจาก1มา3นะจาก3ไป5จาก5ไป7 casos, one, two, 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 one, two, one, behind. นี่คือระยะต่อระยะเคียงก็คือจาก1มา2นะจาก2มา2นี่แล้วจาก2มา1เห็นไหมนี่คือเรียกว่าระยะเคียงนะตัวนี้ก็เรียกว่าระยะเคียงนะตัวนี้ก็เรียกว่าระยะต่อนะครับระยะต่อระยะเคียง นะแตนะ่จริงแล้วนะครับนะระยะต่อระยะเคียงนี่เราจะมีเรียนในวิชาลูกเสือนะครับวิชาลูกเสือเพราะนั้นนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะก็ฝึกนะฝึกแต่ก่อนที่จะฝึกนะักเรียนจะต้องเปิดฟังเพลงและก็ร้องเพลงให้ได้นะฝึกฟังเพลงและร้องเพลงให้ได้นะเราจะไปฝึกกันที่บ้านมันก็ฝึกไม่ได้เพราะว่าจํานวนคนมันน้อย นะจำนวนคนมันน้อยนะตรงนี้ก็ใช้จํานวนคนประมาณ1 6บคนนะตามที่เห็นอยู่ในภาพนะแต่ถ้าเป็นเนทั้งห้องนะมันก็จะดูสวยเราสามารถแตกจาก4เป็น8เลยก็ยังได้เลยนะเพราะจํานวนคนเราเยอะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันอยู่ที่ไอเดียนะหรือว่าความคิดของพวกเรานะั่นแหละนะว่าเราจะแตกเป็นอะไรยังไงนะนะการแปลอักษรมันก็ใช้ลักษณะเดียวกันกับการแปลกระบวนนี่แหละครับนะเพราะฉะนั้นสําหรับ สัปดาห์นี้นะครับรูขอฝากนะเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวประกอบประกอบเพลงนะและก็เพลงที่นักเรียนเคยได้ยินแต่นักเรียนไม่เคยรู้นะว่าคือเพลงอะไรนะมันคือเพลงกราวกีฬานะครับเพลงกราวกีฬานะบางคนสงสัยเพลงกราวกีฬามันคืออะไรไม่เคยอะไรนะถ้าพวกเรานะครับถ้าพวกเราสังเกตนะในการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียน นะทุกคนเคยผ่านการแข่งขันกีฬาสีมาแล้วมันจะมีเพลงนี้ในจังหวะที่ว่างนะในจังหวะที่ว่างครูจะบอกดีเจนะหรือว่าคนคุมเครื่องเสียงนั่นแหละนะให้เขาเปิดเปิดให้พวกเราฟังนะเพื่อเกิดความพึกเขิมนะเ,เพื่อเพไอ้แข่งขันแบบเต็มกำลังรู้จักรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับนะสำหรับสัปดาห์นี้นะกอ จบการน,นําเสนอเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่สัปดาห์ต่อไปดูแลตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับ